นะครับช่อง NW.Realestate78 นะครับพามาชมนะครับบรรยากาศนะครับภายในสำนักงานที่ดินนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับสาขาเมืองชัยภูมินะครับวันนี้นะครับมาอ่าถ่ายทำนะครับอ่าคลิปวิดีโอนะครับไลฟ์สดนะครับในอ่าการปิดการขายนะครับอ่าที่ดินนะครับสวนมะม่วงนะครับบ้านซับหลวงไทรนะครับผมตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ อ่าที่ดินแปลงนี้นะครับหากทุกท่านนะครับได้ผ่านตามาแล้วนะครับก็จะเป็นที่ดินนะครับที่อยู่ในชุมชนนะครับบ้านซับหลวงไทรนะครับ อ่าวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับอากาศดีนะครับบรรยากาศเนี่ยดีมากๆนะครับใกล้ถนนสองศูนย์หนึ่งนะครับหรืออ่าถนนชัยภูมิสีคิ้วนะครับแล้วก็ใกล้ตัวจังหวัดชัยภูมิมากๆเลยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเราภาคภูมิใจเสนอมากๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นที่สวนนะครับภายในมีสวนมะม่วงนะครับหลายต้นนะครับพร้อมให้ อ่าเก็บรับประทานแล้วนะครับผมอ่าทางเราได้ลองอาชิมมะม่วงแล้วนะครับโอ้โฮหวานมากๆเลยครับแปลว่าดินดีมากๆเลยนะครับตรงนั้นๆนะครับผมแล้วก็อ่าที่ดินแปลงนี้นะครับราคาถูกนะครับอยู่ที่ชุมชนนะครับ อ่าบ้านอ่านาเสียวนะครับ ตอนนี้นะครับทางน้องแหม่มนะครับก็กำลังไลฟ์สดให้ทางท่านผู้ชมนะครับได้รับชมอยู่นะครับผมตรงอีกช่องทางหนึ่งนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสนะครับในการแสดงความยินดีกับทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับในการปิดการขายที่ดินนะครับหนึ่งแปลงนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่อยู่ใกล้ถนนชัยภูมิสีคิ้วนะครับผมก็อยู่ในชุมชนบ้านซับรวงไทรนะครับ
ถ้านั่งตรงเนี้ย
ตอนนี้กำลังรอทางเจ้าหน้าที่นะครับในการเอ่อเรียกทำธุรกรรมนะครับผมสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่องไหนคะพี่นัท
NW.Realestate78 นะครับ
อ๋อ เอ็นดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ NW Realestate เจ็ดแปด เราภูมิใจนำเสนอ การมาแสดงความยินดีกับลูกค้า ปิดการขายนะคะที่ดินหนึ่ง
<chuckles> ได้ครับ
ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบสองจุดแปด ตารางวานะคะ
หรือสวนมะม่วงของเราเองนะคะน้องแหม่ม
ใช่ๆ ลูกค้ากำลังแบบ ตอนนี้ลูกค้ากำลังแบบเซ็นเอกสารอยู่นะคะ
ใช่ ต้องขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับที่ให้น้องแหม่มนะครับแล้วก็ช่อง NW.Realestate78 นะครับดูแลนะครับตั้งแต่การทำธุรกรรมนะครับการทำการตลาดจนถึงวันโอนในวันนี้เลยนะครับน้องแหม่มครับแล้วเรายังมีทำเลแบบนี้อยู่นะคะที่ชัยภูมิอะค่ะ
ใช่ มีหลายแปลงเลย หากคุณผู้ชมอยากรู้ว่าแบบมีแปลงไหนที่สวยบ้างแบบอยากได้อยากเป็นเจ้าของใช่ไหมคะ โทรหาแหม่มนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่า add LINE ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจของเราก็จะเป็นเพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด แล้วก็ช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW.Realestate78 นะคะ
ใช่ครับฝากกด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับอย่างที่น้องแหม่มบอกนะครับแล้วก็ทางท่านผู้ชมนะครับผ่าน
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวแหม่มนั่งตรงนี้นะคะ
อ่า ตามาแล้วนะครับหลายแปลงนะครับก็จะเป็นอ่าสวนมะม่วงนะครับผมที่ดินนะครับสวนมะม่วงนะครับผมอ่าตั้งอยู่ที่บ้านซับรวงไทรนะครับตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับผมแปลงนี้ใกล้ถนนชัยภูมิสี่คิ้วนะครับหรือถนนสองศูนย์หนึ่งด้วยนะครับผม
ใช่
ก็บรรยากาศดีอีกหนึ่งหนึ่งแปลงนะครับวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ
ใช่
คลิปนี้เราไปถ่าย
เกือบสองไร่เลย
คลิปนี้เราไปถ่ายสามฤดูเลยนะคะน้องแหม่ม <chuckles>
ใช่สามฤดู เพราะว่าเราชอบนะคะเพราะว่าแหม่มกับพี่นัทน่ะชอบมากเลยแปลงเนี้ย
อือฮึ
คือชอบบรรยากาศสวน ชอบบรรยากาศวิวเขานะคะ แบบว่าทุกอย่างแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็เส้นทางที่เราจะไปที่ดินแปลงเนี้ยก็คือเป็น เป็นภูเขาลูกใหญ่ เป็นภูเขาภูแลนคา
ใช่ครับ
อาเพราะว่าสวยมาก เราเคยไปกางเต็นท์นอนที่นู่นด้วย ใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ค่ะโอ้โฮวิวบรรยากาศดีมากเลยใช่ครับ
อากาศดีมากเลยนะช่วงหน้าหนาว ใช่
หน้าหนาวเนี่ยแบบว่าดีมากๆเลยนะครับผม
ค่ะ
สำหรับอ่าท่านผู้ชมนะครับที่สนใจในที่ดินทำเลแบบนี้นะครับเรายังมีอยู่นะครับวิวเขาๆนะครับผมเรายังมีอยู่นะครับก็สามารถที่จะมาอ่าติดต่อสอบถามเราได้นะครับผม
ใช่ ทางนี้ก็แบบมาอยู่ตรงนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าให้ทางลูกค้า ให้ทางลูกค้ากำลังเซ็นเอกสารกันนะคะคุณผู้ชม วันนี้เราได้คิวไวเนาะพี่นัทว่าเปล่าคะ เราได้คิวไวนะ <chuckles> คิว คิวแบบ happy มากเลยวันนี้นะคะ แล้วก็กำลังทำธุรกรรมกันอยู่นะคะคุณผู้ชม สำหรับลูกค้านะคะที่ติดตามเพจของเรา มีลูกค้าเราเยอะนะพี่นัทที่แบบติดตาม ติดตามเพจของเรา เมื่อวานเราก็ไปรับมัดจำ ไปรับมัดจำบ้านกอกนะคะ ก็
อ๋อชัยภูมิเหมือนกันต้องขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับผม
ขอบคุณลูกค้าใช่ขอบคุณลูกค้า ลูกค้าอยู่ต่างประเทศ แล้วลูกค้าก็ดูคลิปรีวิวจากช่องของ NW.Realestate78 ลูกค้าก็แบบว่า โอ้โฮ แบบชอบเลยอยู่ใกล้บ้านนะคะคุณผู้ชม ให้น้องนะคะ ให้น้องสาวนะคะมาดูที่ดินให้ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเพื่อจะเตรียมมาโอนด้วยตัวเองนะคะ แต่เมื่อวานเนี้ยเราไปเก็บมัดจำนะคะ ไปทำสัญญาจะซื้อจะขายให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย
ต้องขอบ
อันนั้นปิดไปแล้วเมื่อวานเบื้องต้น
อันนี้ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับที่ติดตามเรานะครับช่อง NW.Realestate78 นะครับช่องนี้นะครับเราทำคลิปเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับตั้งแต่ถนนสายหลักๆนะครับเข้าไปถึงแปลงที่ดินเลยก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝากกด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
และอีกช่องทางหนึ่งนะครับน้องแหม่มเป็นช่องทาง YouTube นะครับ เราสื่อสารในรูปแบบของอ่าตัวอักษรนะครับที่ครบเลยนะครับน้องแหม่มก็ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพพิกัดนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่อง Facebook ของเราด้วยนะครับชื่อช่องว่า
เฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบนะคะ
อ่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับครับ
ขายที่ดินและอัน อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นยูทูบหรือว่าเฟซบุ๊กเอ่ย
อันนี้ YouTube จ้ะอืมครับผม
ยูทูบแต่เรามีเพจแต่ชื่อ
ใช่ค่ะ
ชื่ออันนั้นจะเป็นภาษาไทยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ชื่อยูทูบของเราคุณผู้ชมจำให้ขึ้นใจนะคะ จะได้แบบว่าชมคลิปสวยๆเยอะๆเลยนะคะ ช่อง YouTube ก็คือช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด ส่วนช่องขาย อ่า ช่องเพจ Facebook นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าพี่นัทเขาจะลงแบบละเอียดมากนะคะ ลงพิกัดนะคะ ลงรูปภาพนะคะ แต่เราจะสงวนสิทธิ์ที่จะไม่ลงโฉนดนะคะ เพราะว่าเป็นเอกสารส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม โฉนดเนี่ย อ่า ทางของแหม่มกับพี่นัทเนี่ยคุยกันแล้วว่าเรา เราจะไม่ได้โพสต์ไปนะคะ ก็คือเราจะ อ่า ส่งให้กับลูกค้าที่สนใจ ก็คือ add ไลน์นะคะ add ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสามแปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด แล้วแหม่มก็จะส่งโฉนดไปให้เลยรูปแปลงแบบไหนยังไง คุณผู้ชมจะได้ตัดสินใจได้นะคะว่าสนใจหรือเปล่า ส่วนเพจนะคะ ชื่อภาษาไทยก็คือขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนั่นเองนะคะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของสำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิ
เหมือน ใช่ครับผมกันนี้ก็บรรยากาศนะครับในเมืองนะครับของสำนักงานที่ดินนะครับวันนี้ก็มีอ่าประชาชนนะครับมาทำธุรกรรมนะครับมากมายอยู่นะครับน้องแหม่มก็เป็นอีกอ่าหนึ่งแปลงที่เราภาคภูมิใจนำเสนอนะครับน้องแหม่มเพราะว่าวิวเขาสวย
ในเมืองเลย อ๋อ ใช่ ขอบคุณคุณผู้ชมก่อนพี่นัทขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ
อา ขอบคุณมากๆครับท่านผู้ชม
ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แหม่มนะคะจะพยายามที่จะถ่ายบรรยากาศของการทำงานนะคะ
อา
ไปดูทุ่งนาก็ ก็ถ่ายเนาะ เมื่อวานรถเรายางรั่ว <chuckles>
<chuckles>
ไปลุยไปลุยทุ่งนามาใช่
ลงทุ่ง ลงทุ่งนาบ่อยนะครับรถเก๋งลงทุ่งนาบ่อยยางรั่วนิดหนึ่ง
ใช่ก็เลยยางรั่วนิดนึง เอาน้องไปซ่อมแซมแล้วนะคะ ที่มาชัยภูมิ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยมาสองงานเนาะ เมื่อวานกับวันนี้มาสองงาน เมื่อวานก็คือรับเงินมัดจำ อ่า ที่ดิน สองร้อยสาม ตารางวา ตำบลบ้านกอกนะคะ อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ จตุรัสเนี่ยเราขายไปสามครั้งแล้วนะคะจตุรัสเนี่ยขายสามครั้งทุกอาทิตย์เลยดีกว่า
อืม
อ่าประมาณนั้นแล้ววันนี้เราขายอำเภอเมือง
อืม อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ทางท่านลูกค้านะครับที่ไว้วางใจเรานะครับให้เราทำการตลาดแล้วก็อ่าจนถึงวันโอนวันนี้เลยนะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ลูกค้าแฮปปีเราก็แฮปปีเนาะ
อ่าทุก ใช่ครับทุกการกดไลก์ทุกการคอมเมนต์นะครับคือกำลังใจของเราทั้งสองคนนะครับ
ใช่ค่ะ
หากว่าเราผิดพลาดประการใดต้องขออ่าอภัยด้วยนะครับผมบางทีภาพสั่นเสียง
อภัยด้วยเพราะว่า เราพูดสดๆอะเนาะ
ใช่ครับว่าภาพสั่นเสียงไม่ชัดหรือภาพไม่ดีอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า
มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
อ่าเราจะพยายามนะครับพัฒนาให้ยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งคุณผู้ชมอีกนะคะว่า อย่างบางครั้งเนี่ย อ่า อย่างพี่นัทนะคะ ที่แบบจะแซวๆพี่นัทนะคะ ในคลิปก็คือ อันนั้นน่ะเป็นการพูดแบบสดๆตลอด สามสิบ นาที หรือ ห้าสิบ นาทีนะคะ แบบบางคลิปเราก็ทำเป็นแบบ ห้าสิบ นาทีใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับยาวๆกันไปเลย
ฉะนั้นเนี่ย เราเราพูดแบบไม่มีสคริปต์
<chuckles>
ไม่มีสคริปต์เลย
พูดสดๆบรรยากาศสดๆต้องขออภัยด้วยนะครับ
บางครั้งก็อาจจะพูดแบบรวนบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ ก็อ่าแบบสนับสนุนเราต่อไป
อืมใช่ครับบางทีนะครับเราอยากให้ทางท่านผู้ชมนะครับได้เห็นภาพบรรยากาศแบบสดๆเลยครับอ้าวตอนนี้ไฟตกอาตอนนี้ได้แล้วกลับมาใช้ได้แล้วนะครับ <chuckles> ตอนนี้ไฟอ่าเมื่อกี้ไฟตกนิดหนึ่งที่สำนักงานที่ดินนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับผมก
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ที่นี่มีแต่ยิ้มแย้มนะอืม
็ ใช่ครับยิ้มแย้มเป็นเมืองที่น่า
น่ารัก
รักๆนะครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับผมก
ใช่ เราก็ชอบ็มาบ่อยมากเลย
ชอบมาหน่อยนะครับนี่แล้วก็ตรงเนี้ยอยู่ใกล้อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลด้วยนะครับตรงนี้ก็อ่าทำเลดีใจกลางเมืองนะครับผมตอนนี้ทางลูกค้าผู้ซื้อลูกค้าผู้ขายนะครับผมกำลังพูดคุยกันอยู่นะครับผม
มาเที่ยวน้ำตกอะ
วันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับทุกแรงกำลังใจนะครับให้เราพัฒนาช่องอ่ายิ่งๆขึ้นไปนะครับอ่าต้องขอขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับที่ให้เราดูแลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอ่าเวลานะครับเหลือนะครับเราก็จะเดินทางไปถ่ายคลิปวิดีโอนะครับของแปลงอสังหาต่างๆนะครับที่อ่าเราอ่าได้มาจากท่านลูกค้าผู้ฝากขายนะครับ อ่าเราจะทยอยนะครับทำคลิปให้ทางท่านผู้ชมนะครับได้รับชมนะครับเพื่อมีโอกาสนะครับในการที่หากท่านผู้ชมนะครับได้เลือกซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งบ้านสักแปลงหนึ่งนะครับก็อ่าได้เลือกซื้อกับเรานะครับกับ NW.Realestate78 แล้วก็น้องแหม่มนะครับสำหรับช่องติดตามเรานะครับผมก็เป็นช่อง YouTube ช่องหลักช่องนี้นะครับชื่อช่องว่า NW.Realestate78 นะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับของเรานะครับชื่อช่องว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับอ่าฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ